ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกษตรทดลองนะครับ นี่ครับมื้อนี้ผมมาอัปเดตข้าวที่ผมตัดไปเนาะ ข้าวที่ผมตัดไปมันขึ้นมาประมาณ จากฮอยตัดนะครับ จากฮอยตัดนี่ฮอยตัดเนาะ มันขึ้นมาประมาณจากฮอยตัดประมาณ40เซนแหละครับ แต่ถ้าวัดลงไปหาดินก็ประมาณ50เซนนะครับ นี่ครับก็ตัดไปได้ประมาณ 10 มื้อยังฮึ ที่ผมถ่ายคลิปตัดข้าวนะ บ่น่าจะถึง10มื้อนะครับบ่ถึง10มื้อนะครับ ก็นี่ครับ ไอ้ข้าวขึ้นมาคุ้มหมดแล้วทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าหญ้ามันขึ้นบ่ทันเนาะ ครับเบี้ยหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับนี่ หญ้าขึ้นบ่ทันนะครับ แต่ว่าปีนี้มันแล้งนะครับปีนี้มันแล้งบ่ฮู้จักสิเป็นจั่งใดช่วงท้ายนะแต่ว่า ถ้าฝน มันดีนะครับถ้าฝนซุปีนะมันดี คือซุปีเนาะ ไอ้ผมรับรองเลยครับนี่น้ำมาแซ่แล้วนะครับตอนนี้น้ำแซ่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิแล้งผิดปกติเนาะแถวบ้านผมก็แล้งนะครับ แต่ว่าบางจังหวัดนะแล้งแรงกว่านี้นะครับตามที่ผมไปเบิ่งเนาะ นะครับหรือว่าไปเห็น บางหม่องแล้งชนิดที่ว่าข้าวเริ่มแดงแล้วครับตอนนี้ โอ้ลมแรง ก็มีเสียงลมแหน่เด้อครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับแค่สิมาอัปเดต ข้าว ให้เบิ่งนะครับข้าวที่ผมตัดไปตอนน้อยๆเนาะ นะครับตอนผมตัดนี่ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโอ้มาตัดน้อยโพดเพิ่นว่านะครับ บ่แม่นว่าในโทรศัพท์เด้ครับหมายถึงว่า ไอ้ ชีวิตจริงนี่ครับ ผู้ลางคนเพิ่นย่างมาเห็นตอนผมตัดเนาะเพิ่นก็ว่าข้าวต้นน้อยโพดนะครับเวลาตัดแล้วหญ้ามันสิบ่ขึ้นบ่เพิ่นว่า นะครับสังเกตเบิ่งที่ผมตัดไว้ ปู้นแนมไปไกลๆผมก็สุดเลยแบบเดียวกันทั้งหมดเลย กาตอนที่ผมบ่ทันได้ตัดน่ะหญ้าเด้ครับมีแต่ต้นหญ้าเนาะ แต่พอผมมาตัดแล้วต้นหญ้าหายไปนะครับ มันก็งามขึ้นต้นนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับผมรองพื้น เทื่อเดียวตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ ไอ้ตอนหว่านพุ่นนะครับกะตอนมาตัดก็บ่ได้รองพื้นนะครับโอ้บ่ได้มาใส่อีกนะครับ กะปล่อยยาวเลยนะครับ นี่ผลที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ยาฆ่าหญ้าบ่เคยฉีดแม้แต่เทื่อเดียว นะครับ บ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าแม้แต่เทื่อเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องแตกกอเนาะปีนี้ผมหว่านทีมันสิแตกกอหน่อยกว่าทุกปีแหน่จักหน่อย ถามว่ามันแตกกอบ่มันก็แตกกออยู่ครับนี่มันก็แตกกออยู่ ครับเริ่มแตกกอแน่อยู่ นะครับแต่ว่าหม้องใดที่ๆมันก็บ่แตกกอเนาะ นี่หม้องที่ๆจังซี่มันก็บ่แตกกอนะครับมันก็แตกกอเฉพาะหม้องใดที่มันห่างมันก็เกิดขึ้นมา สรุปแล้วก็เต็มคือเก่านะครับหม้องใดห่างก็คือที่คือเก่าเนาะ เพราะว่าข้าวมันสิแตกกอขึ้นมาใส่กันเต็มคือเก่านะครับ นี่ครับ ข้าวเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวกขแต่ผมบ่ฮู้ว่ากขหยังเนาะเพราะว่าแถวบ้านผมส่วนใหญ่ มันสิเป็นข้าวเฮ็ดไว้กินนะครับ แล้วคราวนี้ เขาสิขอกันนะครับแบบเปลี่ยนข้าวกันไปกันมานะครับแบบว่าไปเบิ่งข้าวนาใด มันพันธุ์ดีมันสะอาดบ่มีปนมันงามจั่งซี้นะครับเพิ่นก็ไปขอเอานะครับตัวนี้ผมก็เขาเจ้าให้มาคือกันนะครับพันธุ์ข้าวตัวนี้ นะครับพันธุ์ข้าวของผม บ่ได้ใช้นะครับเพราะนี้ผมไปเอาของผู้อื่นนะครับ เห็นพันธุ์ข้าวเขาเจ้าเขางามเนาะก็ไปขอนะครับขอเขาก็ให้มานะครับ ฮอดตอนเฮาเกี่ยวก็ไปคืนเขาจั่งซี้นะครับคล้ายๆกันกับว่ายืมพันธุ์ข้าวอิหยังประมาณนี้นะครับแถวบ้านผมมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ยืมกันไปยืมกันมานะครับ ครับ คลิปนี้ มาอัปเดต ข้าวตัดนะครับ ผมตัดอยู่ช่วงประมาณ บ่ถึงเดือนหนึ่งนะครับประมาณ20กว่ามื้อเนาะ นะครับไปหลังจากหว่านมาประมาณ20กว่ามื้อ ผมก็ตัดเลยนะครับตัดตั้งแต่ต้นมันต่ำๆพุ่นนะครับตั้งแต่ต้นมันกำลังเป้นะครับผมตัดไอ้ต้นมัน ไว้ง่าย มันบ่ทันแตกกอด้วยซ้ำนะครับมันกำลังเริ่มเป้ๆเนาะเริ่มแบนๆนะครับหลังจากหว่านมาต้นเริ่มแบนปุ๊บผมก็นำเลยนะครับ ตัดเลย ผลที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้ นะครับ แต่ผู้ลางคนก็ว่า ตัดเร็วโพด รอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับแต่ว่าต้นนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่าแต่ละนาเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับผมก็ไปจำเขาเจ้ามาคือกันนะครับ บางคนก็ ตัดเร็วบางคนก็ตัดช้านะครับ ผมไปเห็นโตนาหนึ่งเพิ่นตัดเร็วเนาะพอเพิ่นตัดเร็วแล้วมันขึ้นงาม นะครับ ก็ผมก็เลยจำเขาเจ้ามาลองเบิ่งกับเจ้าของปีนี้เนาะ ปีแรกเลยครับที่ผมตัดเร็วนะครับ ปีนี้เป็นปีนี้คือปีแรกเลยนะครับ ก็ปรากฏที่ว่ามันขึ้นมาผมก็โอเคอยู่นะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้เสียงสิบ่มีแล้วเด้อครับถ่ายคลิปบ่จบย้อนเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ เสียงเริ่มสิบ่ออกแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิป คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งช่องน้อยๆช่องนี้เนาะ ก็เฮ็ดแบบตามมีตามเกิดนะครับ มีส่ำใดเฮ็ดส่ำนั้นนะครับแต่กี้ก็เป็นชื่อช่องเกษตรพอเพียงแหละครับ ก็เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นเกษตรทดลองดีกว่าเพราะผมมักทดลองเนาะมักเปลี่ยนเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ เฮ็ดหาหม้องใดมันสิดีนะครับแต่ว่าแต่ละปีมันก็บ่คือเก่าเนาะเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ครับขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนคลิปจนจบคลิปนี้พามาเบิ่งข้าวตัดหลังจากตัดไปประมาณบ่ถึง10มื้อนะครับ ตัดตั้งแต่อายุประมาณ20กว่ามื้อนะครับตอนนี้ก็งามแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ